เหลือเวลาอีกไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะครับ จะมีคำตอบสำหรับคนที่ลุ้นอยู่ว่าจะได้เห็นการกลับมาของอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 หรือไม่นะครับ การกลับมาครั้งนี้ตรงกับวันที่มีการเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 พอดีนะครับ แน่นอนว่าจะส่งผลกระทบกับพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอย่างพรรคเพื่อไทยหลีกเลี่ยงไม่พ้นนะครับ นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมต้องกลับมาที่นี่อีกครั้งครับ มาคุยกับผู้ที่ติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดคนหนึ่งนั่นคือคุณจตุพรพรหมพันธุ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนครับ
คือวันที่ 22 สิงหาเนี่ย ยังจะไม่ได้นายกรัฐมนตรีแน่นอน ไอ้นี่ส่วนนี้ขอฟันธงนะครับเพราะว่าการเมืองเนี่ยของประเทศไทย ในยุคของการปลิ้นปล้อนตลบตะแลง หลอกลวงแบบนี้เนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงกันทุกวัน บางเรื่องก็ฟันธงได้ บางเรื่องก็ฟันธงไม่ได้
ครับ
เพราะความกะล่อนของผู้คนเนี่ย มันต้องบางประเด็นก็ต้องล็อก ขยับไม่ได้บางประเด็นไหนขยับได้ก็
พลิกไปเรื่อย
วิเคราะห์ได้
ครับ
มันสามารถพลิกได้
ครับ
แต่กรณีนายกรัฐมนตรีผมเชื่อว่าวันที่ 22 นี้ ยังไม่ได้ นะครับคือเศรษฐาทวีสิน ถ้ายังเดินเข้าสู่ในการโหวตเนี่ยอย่างไรก็ถูกคว่ำ
ครับแล้วถ้าสมมติเปลี่ยนจากคุณเศรษฐามาเป็นคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยแปลว่าทุกอย่างจบไหมครับ
คือมันเป็นเกม ผมเองก็เห็นร่องรอยว่าผู้เป็นแม่ที่อยู่ในประเทศไทยในขณะนี้เนี่ย ก็มีความห่วงใยลูกถึงขนาดที่ให้ข่าว ลักษณะที่เป็นแหล่งข่าวว่ายังไม่ประสงค์ที่จะให้คุณอุ๊งอิ๊ง เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
โดยให้เหตุผลที่สุภาพที่สุดว่าอายุยังน้อยเนี่ย แต่ในทางการเมือง มันมากกว่านั้น ตรงที่ว่าเป้าหมายของการดำเนินการในคราวนี้ คือการปิดฉากตระกูลชินวัตร และพรรคเพื่อไทย ความสมบูรณ์ของท้องเรื่องเนี่ยมันต้องลากคุณอุ๊งอิ๊งมา
ครับ
แน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าถ้าเป็นคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจะให้ผ่าน แต่ว่าจะได้เป็นหรือเปล่าก็ไม่ได้รู้นะ คือจะโหวตผ่าน
ครับ
และไม่แน่ใจว่าวุฒิสภาเนี่ยเขาจะยำก่อนหรือเปล่า เราเปรียบเทียบว่าธุรกรรมที่คุณอุ๊งอิ๊งทำก็ลักษณะไม่ได้แตกต่างจากคุณเศรษฐา
ครับ
ข้อมูลที่คุณชูวิทย์ มีกรณีคุณเศรษฐานั้น อย่าคิดว่าคนอื่นที่ไม่ใช่คุณชูวิทย์จะไม่มีกรณีคุณอุ๊งอิ๊ง ตอนที่ทุนจีนสีเทาเปิดประเด็นเนี่ยกรณีหมู่บ้านที่ซอยลาซาน
ครับ
เรื่องต่างด้าวใช้นอมินีซื้อบ้าน แต่เรื่องนี้ก็เงียบไปนะเรื่องนี้ก็จะถูกหยิบยกมา เรื่องตระกูลรัตนพันธ์ ที่เขามีคดีฟ้องร้องเรื่องการซื้อที่ดิน และเรื่องราวอื่นๆก็จะพรั่งพรูมาไม่ได้แตกต่างกัน
อืม
ถ้าของคุณเศรษฐาชัดขนาดนั้นคุณอุ๊งอิ๊งไม่เหลือแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็จะเจอเรื่องจริยธรรมเป็นด่านแรก และก็จะยับเยินอย่างที่ผมบอกว่าโหวตให้ผ่านแต่รู้ว่า จะได้เป็นหรือเปล่าเป็นคนละกรณีเป็นแล้วจะอยู่ได้กี่วันเป็นคนละกรณี เพราะฉะนั้นผมว่าท้ายที่สุด ถ้าคิดได้
ครับ
ต้องไม่ส่งเข้ามา
อืม
นะครับและเพราะฉะนั้นพอเลยเศรษฐาไปก็ถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
อืม นี่เกมแบบนี้ที่บอกว่าเขาจะคว่ำ เพื่อไทยและชินวัตรถ้าไม่มีอุ๊งอิ๊งเข้ามาเขาจะคว่ำยังไง
อย่างไรก็ตามณขณะนี้มันไม่เหลืออะไรอยู่แล้ว ถามว่าวิกฤตศรัทธา ที่เกิดกับประชาชนที่มีต่อพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
ถ้ายอมรับในความเป็นจริงนี่คือถึงจุดต่ำสุดแล้วนะ
อืม
การตระบัดสัตย์ทางการเมือง มันเป็นเรื่องใหญ่มาก และการตระบัดสัตย์นั้นพรรคเพื่อไทยต้องไม่ลืมกันว่า มันไม่ใช่เป็นพรรคการเมืองธรรมดา แต่เป็นพรรคการเมืองที่ผ่านการต่อสู้และการต่อสู้นั้นมันมีคนตายเป็นร้อย
ครับ
บาดเจ็บกว่า 2,000 สูญสิ้นอิสรภาพนับไม่ถ้วน ไปตายในคุกก็มี ครอบครัวพินาศย่อยยับ อยู่ในสภาพทุกข์ระทมกันมายาวนาน กว่า10 ปีนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นการตระบัดสัตย์ของพรรคเพื่อไทย มันไม่ใช่เหมือนพรรคการเมืองปกติ แต่มันต้องแลกด้วยชีวิตของคนตาย ของผู้บาดเจ็บของผู้สูญสิ้นอิสรภาพต่างๆเพราะฉะนั้นวันนี้พรรคเพื่อไทยไม่เหลือประชาชน อย่างที่ควรที่จะเหลือนะ
อืม
จริงอยู่อาจจะมีประชาชน ที่ใกล้ชิดบรรดานักการเมือง ใกล้ชิดกับพรรคอยู่บ้าง
ครับ
แต่ปริมาณมันจะไม่เหมือนเดิม หลายคนที่อยู่ในสนามรบในสนามการต่อสู้ สนามความเป็นความตายนั้น ผมเชื่อว่าเขาอยู่ไม่ได้
นี่คือสถานการณ์ทั้งหมดที่บอกว่า บีบให้เพื่อไทยมาอยู่ตรงจุดนี้ อย่างที่พี่ตู่บอกตอนแรกว่าทั้งหมดนี้คือเกมที่จะทำลายเพื่อไทยและชินวัตรอย่างนั้นใช่ไหมครับ
คือทั้งหมดนั้นเนี่ย ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ยอมสักอย่าง ถ้านายกทักษิณท่านไม่แลกสักอย่าง วันนี้พรรคเพื่อไทยจะไม่มีทางเดินมาถึงจุดนี้ ถามว่าใครไปบีบบังคับให้พรรคเพื่อไทยต้องพูด ว่าจะไม่จับมือกับรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐ
ครับ
ใครไปบีบบังคับให้คุณอุ๊งอิ๊งได้พูด ว่าจะปิดสวปิดสวิตช์3 ป.และก็ไม่จับมือกับ รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ
สองลุง
ใครไปบีบคุณหมอชลน่านให้พูด ว่าถ้าจับมือแล้วจะลาออก ใครไปบีบ ทั้งคุณหมอชนทั้งคุณหมอพรหมินทร์คุณอุ๊งอิ๊ง คุณเศรษฐาเรื่องแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 แล้ววันนี้ใครมาบีบให้ไปจับมือกับรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ
ครับ
ความเป็นจริงไม่มีใครบีบ เป็นความอยากได้เป็นตอนตอนที่พูดตอนหาเสียงเนี่ยอยากได้คะแนนเสียง
<laughs>
วันนี้อยากเป็นรัฐบาล
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาอยากได้คะแนนเสียงกับอยากได้รัฐบาลมันเป็นเหตุผลตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นไม่ได้มีเรื่องชาติบ้านเมือง ไม่มีเรื่องประเทศไทยหรอกมันเป็นเรื่องกิเลสส่วนตัวล้วนๆที่ต้องการจะไปเป็นรัฐบาลโดยไม่ได้ คำนึงถึงความรู้สึกของประชาชน ไม่มีประชาชนอยู่ในสมการหลังจากวันเลือกตั้งเป็นต้นมา
ครับ
มันเหลือแต่ความตลบตะแลงทั้งสิ้น
การเมืองหลังจากวันที่ 22 มองไว้ยังไงบ้างครับ
ผมเชื่อว่านี่นะครับหลังจากนี้ไป หลังจากวันที่ 22 อารมณ์ของประชาชนก็จะคึกคุกรุ่นตามลำดับ เพราะว่าหนึ่งเราต้องดูว่าวันที่ 22 เนี่ยนายกทักษิณ
กลับมาหรือเปล่า
ท่านมาตามนัดหรือไม่
ครับ
ผมก็บอกอย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะเห็นตัวเป็นๆและที่คิดต่อกันว่า
ตัวเป็นๆ
นะครับจะได้อยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ เพียงไม่กี่วันเพราะว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่มีหมอตาเนี่ย ทั้งที่โดยข้อเท็จจริงคนตาบอดสองข้างเนี่ยยังติดอยู่ในเรือนจำผมนี่ยังทันอยู่ ก็จะต้องถูกส่งมาโรงพยาบาลตำรวจ จากโรงพยาบาลตำรวจไปโรงพยาบาลเอกชน และก็จะอยู่ที่นั่น ถ้าเรื่องนี้เป็นความจริง คิดว่าจะเป็นไปได้ เพราะประชาชนข้างนอกหน่วยงานต่างๆองค์กรต่างๆคือถ้าเป็นคนอื่น nobody no name ทั้งหลายเนี่ย ใครอาจจะไม่มีความรู้สึก แต่ว่ากรณีของนายกทักษิณ ท่านเป็นบุคคลสาธารณะ มีความรู้สึกอย่างแน่นอน ดังนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม ผมยัง ไม่เชื่อเต็มร้อย
ครับ
ว่าเราจะเห็นตัวเป็นๆจนกว่าจะได้เห็นนะแต่ไม่อยากจะไปฟันธงว่ามาหรือไม่มาแน่ คือความไม่อยู่กับร่องกับรอยเนี่ย คนคุ้มดีคุ้มร้ายเนี่ย และคนไม่รักษาคำมั่นสัญญาเราจะไปวิเคราะห์อะไร อย่างตรงไปตรงมาเนี่ยมันยากมากยกเว้นบางครั้งเนี่ยมันเห็นปรากฏการณ์แล้วก็ฟันธงพัวแต่ผมดูปรากฏการณ์ว่า มันยังมีข้อน่าสังเกตข้อน่าสงสัยเพียงแต่ว่าเขาไม่มีอะไรที่จะเสียเรื่องคำประกาศ แม้กระทั่งตัวนายกทักษิณหรือตัวคุณอุ๊งอิ๊งเองก็ตาม